สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานะคะ เดี๋ยวทางคณะทัวร์ของเรากำลังจะขึ้นเรือล่องแม่น้ำคงคาค่ะ อากาศหนาวมากนะคะ เด็กๆก็มาขายดอกไม้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือเรือค่ะ อากาศหนาวมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณพิมพ์จะพาไปชมแม่น้ำนะคะ เราต้องนั่ง
No, not
นี่ค่ะ
Os.
อืม
दोनों लगा, दोनों लगा।
ควันออกปากควันออกปากเลย
หืม
ควันออกปากเลย
อืม เขาเขา
गीला हो रहा है, पलट दे उसे।
ฮะ
เขาจะ
ปิดเลย
เด็กเด็ก
पलट दे, पलट दे।
ค่ะ แม่น้ำคงคาที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสถานที่หนึ่งที่คุณพิมพ์อยากมาที่สุดเลยนะคะ ดีใจค่ะที่ได้มา ได้มาเห็นแม่น้ำคงคา เห็นควันไหมคะ ทางนี้จะจะมองไม่ค่อยเห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ เรือก็กำลังจะออกจากท่าแล้วนะคะ
อ๋อได้ค่ะมีมี
นะคะต้อง
มีอยู่ใช่ไหม
ต้องทางนี้ค่ะ ไม่หนาว ต้องทางนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นกองฟืนนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณพิมพ์ขอเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปก่อนนะคะ